แล้วตอนนี้เมย์ก็ได้ปฏิบัติธรรมตามหลักสูตรท่านอาจารย์โกเอนก้า สิบ วันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นหลักสูตรวิปัสสนากรรมฐานค่ะ พูดเลยว่าเป็น สิบ วันที่ไม่ได้อ่าน พูด เขียน มันก็ไม่ง่าย แต่ก็มีประโยชน์ต่อชีวิตมากๆเลยค่ะทุกคน คือมันดีขนาดที่เมย์บอกว่าใครที่จะแต่งงานกับเมย์ต้องมาผ่านหลักสูตรนี้ สิบ วันก่อนให้ได้ค่ะ มันดีมากๆก็อยากให้ทุกคนมาให้ได้นะคะ
สวัสดีค่ะ เมย์ MSHAPPYDIET นะคะ โดยคลิปนี้เนี่ยเมย์อยากมาชวนทุกคนไปปฏิบัติวิปัสสนาทั้งหมด สิบ วันค่ะ โอเคมันเยอะมากๆ แล้วก็จะบอกว่ามันไม่ได้ง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถ แต่ที่สำคัญนะคะ ไปมาครั้งเดียวเนี่ยมันจะเป็น สิบ วันที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของเราครั้งหนึ่งเลย
ชาดา นี่ก็เป็นห้องของเรานะคะ และอีกสิบวันข้างหน้า จัดของเรียบร้อยนะคะ
ไปครั้งเดียวเนี่ยเป็นเหมือนเราไปเรียนวิชาศิลปะการใช้ชีวิต ซึ่งเราสามารถใช้ดูแลตัวเองได้ไปตลอดทั้งชีวิตของเราเลยค่ะ แล้วจะบอกว่ายิ่งไปเร็วเท่าไหร่เนี่ยยิ่งดี แล้วก็ยิ่งเด็กเนี่ยยิ่งง่ายนะคะ ทุกๆครั้งที่ไปเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ สิ่งที่สังเกตได้อย่างชัดเจนเลยก็คือเป็นคนที่ใจเย็นลง มีเมตตามากขึ้น ไม่ว่าใครจะทำดีไม่ดีกับเราเนาะ เราก็จะมีมุมมองหรือมี viewpoint ที่แตกต่าง มีความเข้าใจคนอื่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือจับความรู้สึกตัวเองได้เร็วขึ้น เช่น เมื่อก่อนเป็นคนขี้หงุดหงิดมาก เป็น perfectionist อยากได้แบบนี้ อยากได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้คือถ้าเกิดเราเริ่มหงุดหงิดปุ๊บ เราจะจับความรู้สึกได้เร็วมากเลยว่า เฮ้ย กำลังหงุดหงิดแล้วนะ คือมันจะแบบเซนส์ร่างกายเราได้เลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะปล่อยความโกรธนั้นไปได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเสียเวลาชีวิตกับความรู้สึก negative แบบนี้น้อยลงนะคะ วิปัสสนาเนี่ยก็คือการไปรู้เห็นตามความเป็นจริง เป็นเหมือนการใช้ธรรมะจริงๆ ได้ apply กับตัวเองจริงๆ แล้วก็จะได้เข้าใจว่ามันคืออะไร เพราะจริงๆ แล้วสัจธรรมก็คือไม่มีอะไรยั่งยืน ซึ่งเรารู้อยู่แล้วเนอะว่าแบบ nothing lasts forever ทุกอย่างก็คือมีวันเกิด มีวันดับ ทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงไปอะไรอย่างเงี้ย แต่การที่เราอ่านจากตำรามันไม่เหมือนการที่เราไป experience จากชีวิตจริงค่ะ โดยการไปวิปัสสนาเนี่ย โดยเฉพาะของท่านอาจารย์โกเอนก้าเนี่ย ที่เมย์ชอบมาก เพราะว่ามันไม่ใช่พิธีกรรมทางศาสนา ถ้าเกิดใครอยากมีความสุขในชีวิตอย่างแท้จริงเนี่ย เมย์แนะนำให้ไปเลย ว่า self-care ต่างๆที่เราทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการไปสปาฟังเพลงดูหนังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นการ เหมือนหนีปัญหามากกว่าส่วนเมย์เนี่ยเครียดเบื่อหาหนังเกาหลีดูอะไรเงี้ยมันไม่ได้แก้ที่ปัญหาเหมือนเหมือนเราหนีปัญหาว่าการไปวิปัสสนาเนี่ยมันเป็นการที่สอนให้เราแก้ปัญหาเรื่อง emotion เรื่องความเครียดไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยจากต้นตอของปัญหาเลยโดยตัวเราเองที่สำคัญคือด้วยตัวเราเองค่ะการที่เราไปทำเรกีหรือว่าไปทำ therapy ต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งเมย์ลองมาหมดแล้วนะมันเป็นเหมือนว่าให้คนอื่นมาช่วยเราอะเหมือนเอาความรู้สึกไม่ดีออกไปอะไรเงี้ยซึ่งมันช่วยได้นะแต่เป็นอะไรที่ผิวเผินมันจะไม่ได้แก้ปัญหาลึกๆของเราจริงๆอะค่ะซึ่งวิปัสสนาจะช่วยตรงนี้ของเราได้มากเลยค่ะ ซึ่งการปฏิบัติธรรมเนี่ยมีหลายแบบทุกแบบเนี่ยดีหมดแต่เมย์ไปลองมาหลายวิธีแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าบางอันเนี่ยก็ไม่ถูกจริตกับตัวเองด้วยตัวเองเป็นคนขี้สงสัยบางอันเนี่ยเมย์ไปแล้วเมย์ก็ไปถามเขาไงว่าแบบทำไมต้องทำแบบนี้ทำไมต้องเดินช้าๆนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางครั้งครูก็จะไม่ให้ถามบอกว่าแค่คิดหรือว่าแค่สงสัยก็บาปแล้วแล้วก็จะแบบเฮ้ยทำไมอ่ะก็มันสงสัยอะไรเงี้ยแต่ของท่านอาจารย์โกเอนก้าคือแบบถ้าเราสงสัยกับวิธีปฏิบัติหรือว่าอยากรู้อะไรเนี่ยถามอาจารย์ได้เลยนะแล้วสิ่งที่เมย์ชอบเกี่ยวกับการปฏิบัติของท่านโกเอนก้าคือมันแบบเป็นธรรมะที่บริสุทธิ์ดีอะไม่มีการบริกรรมไม่มีการ imagine รูปไม่มีการท่องบทสวดหรืออะไรทั้งสิ้นคือใช้ลมหายใจเราล้วนๆไม่มีการเข้าออกไม่มีการนับหนึ่ง สอง สามไม่มีการพุทโธหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ ท่านไม่ได้บอกว่าให้เราเลิกทำงานอะไรอย่างเงี้ยท่านบอกว่าเราเป็นคนธรรมดาก็ยังต้องทำงานอยู่ต้องทำงานอย่างขยันด้วยต้องตั้งใจหาเงินแต่ไม่ได้หาเงินเพื่อตัวเองต้องหาเงินมาเพื่อผู้อื่นด้วยต้องทำให้ผู้อื่นมีอาชีพทำให้ครอบครัวเรามีความสุขแล้วก็งานที่เราทำต้องเป็นงานที่สุจริตคือคำสอนที่ท่านสอนอ่ะคือดีมากๆแล้วก็สอนว่าแบบเราไม่จำเป็นต้องเชื่อสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยสอนเราต้องพิสูจให้ตัวเองก่อนไม่ใช่เขาพูดอะไรมาก็เชื่อหมด ค่อนข้างเป็นธรรมะที่บริสุทธิ์จริงนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีทั้งหมดสิบวันทั้งอาหารห้องพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาไม่รับเงินบริจาคจากเราด้วยจนกว่าเราจะปฏิบัติครบสิบวันแล้วก็เป็นศิษย์เก่าครูธรรมะบริกรอะไรเงี้ยไม่มีใครได้เงินเดือนเลยเพราะฉะนั้นคือแบบชอบความบริสุทธิ์ของธรรมะนี้มากอะค่ะ คอนเซปต์ก็คือ look inside ดูข้างในนะคะแล้วก็เห็นอะไรตามความเป็นจริงนะคะ and let it go ก็คือสิบวันนี้เป็นเวลาที่เราจะได้ทำความรู้จักกับตัวเองที่แท้จริงเลยค่ะไม่ว่าจะในระดับร่างกายหรือว่าจิตใจเมย์รู้เลยว่าแบบเนี่ยโอ้โหมีวันนึงเอาเฉาก๊วยบริจาคใช่ไหมคะแล้วก็วันนึงที่เขาเสิร์ฟเฉาก๊วยเนี่ยอยู่ก็รู้สึกตื่นเต้นนี่เฉาก๊วยของฉันแบบอีโก้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกได้เลยถึงความ tense อะว่าแบบเนี่ย ตรงแบบไหล่ tense ขึ้นมาทันทีคือคือแบบมันได้อยู่กับตัวเองสังเกตตัวเองจริงแล้วว่าแบบเฮ้ยอยู่ในเมืองเราคงมีความรู้สึกอย่างนี้ตลอดเวลาป่ะแบบรถติดอะไรเงี้ยคงมีความ tense อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมาอยู่ที่นี่คือเราจับความรู้สึกเราได้เร็วมากๆ การเป็นอยู่ก็ค่อนข้าง มันไม่ใช่แบบ luxury ไม่ได้หรูหราสะดวกสบาย แต่ว่ามันก็ไม่ลำบาก มันก็สบายดี นอนเดี่ยว ห้องน้ำเดี่ยวนะคะ กินข้าวเป็นถาดๆ แล้วผลพลอยได้ทุกคนคือแบบ เฮ้ย สุขภาพดีมาก รู้สึกว่านี่เป็น optimal health อะ การมีสุขภาพดีคือ ห้า อ ใช่ไหมคะ อากาศ อากาศที่นั่นดีมาก เมย์ไปที่จังหวัดจันทบุรี นอนไม่มีแอร์ เปิดพัดลม บางวันก็ไม่ต้องเปิดพัดลมเลย ออกกำลังกาย อยู่ที่นั่นเมย์เดินวันละหมื่นเก้าอ่ะ เวลาพักเมย์ก็เดินไปเดินมา เดินวันละหมื่นเก้า อาหาร อาหารดีมาก เป็นอาหาร plant based นะคะ เป็นมังสวิรัติ อร่อยมาก กินเยอะมากทุกมื้อ ถ้าเป็นศิษย์เก่าเนี่ยต้องถือศีลแปด คือไม่ได้กินข้าวเย็น น้ำหนักลงมากิโลครึ่งอ่ะ แล้วก็อุจจาระนะคะ อันนี้ก็ขับถ่ายดีมากอ่ะ อันสุดท้ายคืออารมณ์ โอ้โห อยู่ที่นั่นเนี่ยคือแบบ peaceful มากๆ จะบอกว่าเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆจริงๆอ่ะ คือไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอยากให้ทุกคนได้ลองไปดูอะค่ะ ศูนย์ของท่านโกเอนก้าเนี่ยก็มี สิบ แห่งทั่วประเทศไทยเลยค่ะ สะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นเนาะ แต่ละที่ก็จะมีเสน่ห์แตกต่างกันไปอะค่ะ วิธีจองก็เนี่ยเข้าไปในแบบไทยธรรมะ ดอท ออร์ จี นะคะ เดี๋ยวเมย์ขึ้นลิงก์ไว้ให้ จะบอกว่าเป็นผู้หญิงสมัครยากเหมือนกัน ก็สมัคร สี่ห้า เดือนต้นๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปคนเดียวดีที่สุดจริง ไปแล้วก็ใครเคยไปหรือว่าใครไปแล้วกลับมาเป็นยังไงก็มาเล่าให้ฟังบ้างนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ อยากชวนทุกคนไปลองปฏิบัติวิปัสสนาจริงๆ มันดีมากๆนะคะ ก็ใครไปก็สาธุล่วงหน้าเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็เจอความสุขสงบในชีวิตยิ่งๆขึ้นไปนะคะ